ระหว่างปลาไหลราคา 300 บาทกับ 3,000 บาท
ฝึกแล่5 ปีฝึกเสียบไม้2 ปี
อืม ครับ
แต่ว่าฝึกย่างปลาไหลต้องฝึกกันตลอดชีวิต
อืม ปลาเนี่ยมัน unique มันหากินที่ไหนไม่ได้ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับกันนะครับ 2morrowdiet Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาทานร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านเนี่ยเขาเป็น specialty ทางด้านของปลาไหล เพื่อนๆเคยกินปลาไหลกันไหม บางคนอาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมบางร้านขายปลาไหลได้ราคาถูกจังทำไมบางร้านขายปลาไหลราคาแพงจัง บางร้านขายตัวละ 600 บางร้านขายตัวละ 1,500 บาท แต่ว่าปลาไหลพรีเมียมของที่เนี่ยเขาขายตัวละ 3,000 บาท ร้านเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นร้านที่ผมเคยมากินแล้วนะ แล้วปลาไหลเขาสุดยอดมาก แต่ว่าถ้าอธิบายแค่ว่ามันสุดยอดยังไง มันอาจจะไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าของร้านครับทำปลาไหลเปรียบเทียบกัน ระหว่างปลาไหลราคา 300 บาทกับ 3,000 บาท ว่ามันจะต่างกันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับผมกับร้านนี้ครับ ร้านชื่อ Kensaku นะครับ อยู่ที่พหลโยธินซอย 4 ครับ พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับกันก็อยู่ในร้าน Kensaku แล้วนะครับผมกับเจ้าของนะครับพี่ออฟสวัสดีครับพี่ออฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เราเคยเจอกันหลายรอบแล้วเหมือนกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ผมปรึกษาเยอะเลยนะฮะ
ครับ
เวลาต้องการเงิน <laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอกอ่ะโอเคพี่ออฟทีเนี้ยฮะอันเนี้ยคือปลาไหลที่พี่ออฟเตรียมมาวันนี้เนาะที่มันเป็นเกรดที่มันแตกต่างกัน
อืม
นะฮะทีนี้ผมมีคำถามพี่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่เชิงเป็นแค่คำถามของผมแต่เป็นคำถามที่หลายๆคนลูกเพจที่เคยเห็นรีวิวของผมแล้วเขาสงสัย
ครับ ครับ
นะฮะอย่างแรกเลยจริงไหมที่เขาบอกว่า 90% ของปลาไหลที่ขายในไทยเนี่ยไม่ใช่ปลาไหลญี่ปุ่น
จริงครับ พูดชัดๆก็คือจริงครับปลาไหลส่วนใหญ่ที่ใช้ในไทยไม่ใช่ปลาไหลญี่ปุ่นแต่ว่าจะมี origin มาจากทางจีนมาจาก process มาแล้วนะครับมาจากทางจีนครับ
เป็นปลาไหลจีนโอเคเพราะฉะนั้นถ้ามีคนบอกว่าปลาไหลญี่ปุ่นเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าจริงๆแล้วมีโอกาสที่จะไม่ใช่ญี่ปุ่น 90%
ใช่
นะครับทีนี้คำถามที่2พี่ ได้ยินมาว่าปลาไหลส่วนใหญ่ที่เข้ามาในไทยเนี่ยนะครับ 90% เหมือนกัน
อืม
เป็นปลาไหลสำเร็จรูปแล้วคือฉีกซองกินได้เลย
ก็ใช่จะเป็นอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่เพราะว่าเรื่องของ process
ครับ
ในการจัดการมันค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือต้นทุน
ต้นทุน
ใช่ต้นทุนมันราคามันค่อนข้างสูง
แล้วอย่างไอ้พวกปลาไหลฉีกซองเนี่ยคือมันถ้าให้ผม นึกภาพดูเนาะปกติปลาไหลย่างมันต้องย่างให้กรอบๆหอมๆใช่ปะ
ครับ
มันก็เหมือนกับเอาปลาไหลไปตุ๋นในน้ำซอสอย่างนั้นนะสิพี่
ซุยวีเป็นซุยวี
อ๋อเป็นลักษณะของการซูวี
อ่า ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆคือฉีกซองเข้าไมโครเวฟหรือฉีกซองแล้วเอาไปย่างไฟมันก็คือกินได้เลยทีนี้คำถามสุดท้ายพี่ทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะนำเข้าปลาไหลสดมาจัดการ
ใช่
แล้วมาย่างให้มันดีๆอร่อยๆในเมื่อมันขายแพงกว่าได้
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปลาไหลเนี่ยในโลกมันมีหลายชนิดนะครับไอ้ที่เราเรียกกันปลาไหลจีนปลาไหลจีนอ่ะมันจะเป็น
ครับ
Anguillula bicolor นะครับหรือว่าที่เรียกว่าปลาตูหนา
อือหือ คือมันไม่ใช่อูนางิ
ใช่มันไม่ใช่อูนางิ
Mamacha Unagi. Mamacha Unagi.
ครับ
แต่ละชนิดก็มีลักษณะคล้ายๆกันแต่คุณภาพเนื้อไม่เหมือนกัน
คือเป็นเรื่องของสายพันธุ์ที่ต่างกัน
อ่า
อะไรอีกบ้างพี่ที่ทำให้ไม่มีปลาไหลที่แบบเกรดสดเข้ามาในไทย
เรื่องแรกก็คือเรื่องของชนิดพันธุ์ที่แตกต่างกันนะครับก็ถ้าเป็นปลาตูหนาคุณภาพเนื้อก็จะ drop ลงรสชาติอูมามิก็แตกต่างกันไปแล้วก็เรื่องที่2คือเรื่องของราคา
ครับ
นะครับราคาปลาไหลเนี่ยต้องบอกว่าปลาไหลที่เป็นฟาร์ม
อืมหือ
นะครับเขาเวลาเขาจับทีทั้งฟาร์มยกฟาร์มยกบ่อไปเลยนะเขาก็จะได้ราคาส่งราคาก็จะถูกแต่ปลาไหลถ้าเกิดว่าเราต้องการสัก5โล10โล
อืม ครับ
ถ้าเขาล้อมอวนยกอวนขึ้นมา5โล10โลหลังจากที่เราจับขึ้นมา5โล10โลนั้นปุ๊บปลาไหลที่อยู่ในบ่อที่เหลือ จะหยุดกินข้าวเนื่องจากว่ามันเป็นปลาขี้ตกใจ
อืม
พอมันตื่นตกใจเนี่ยมันจะหยุดกินข้าว
ครับ
แล้วมันจะส่งผลต่อปลาไหลที่เหลือทั้งหมดถ้าเขาว่าเขาเลี้ยงต่อ
ครับ
มันก็จะขาดช่วงน้ำหนักก็จะลง
ครับ
เมื่อไหร่ที่น้ำหนักลงเขาคือตัวเงินเม็ดเงินที่หายไปฉะนั้นเขาจึงไม่ค่อยนิยมขายปลาไหลแบบขายปลีกเขาจะเหมาบ่อเท่านั้นการขายปลีกทำให้ราคามันสูงขึ้น
อืม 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 ได้ยินมาว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่การจัดการในเรื่องของปลาไหลก็คือหนึ่งคือเชฟที่แล่
ครับ
นะครับก็ต้องมีฝีมือมีความรู้เพราะอย่างที่รู้กันว่าปลาไหลเป็นหนึ่งในสี่สัตว์น้ำของญี่ปุ่นที่แล่ยากที่สุด
ทำไมอะครับ ทำไมมันถึงได้ยากครับ
หนึ่งคือปลาไหลเนี่ยตัวลื่นกลมเป็นมีเมือกนะครับการแล่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ชำนาญก็จะทำให้มันเนื้อแหว่งหรือเสียหายเขาจะมีคำจำกัดความว่าคนที่จะทำปลาไหลเนี่ยต้องฝึกนะครับฝึกแล่5ปีฝึกเสียบไม้2ปี
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าฝึกย่างปลาไหลต้องฝึกกันตลอดชีวิต
อืม
ถ้าดูจากตรงนี้ก็เห็นว่าตัวนี้ดูอ้วนแต่สั้น
ครับ
ตัวนี้ก็อ้วนยาวอ้วนเท่ากันเลยแต่ยาว
ครับ
ถ้าดูตรงนี้อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆตัวนี้แต่ตัวเนี้ย
ครับ
มันยาวมากจนมันทบกลับมาใหม่ได้
อืมอืม
ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นปลาไซส์เดียวกันนะ
อืม
พวกนี้ก็ไซส์เดียวกันหมด
จริงเหรอมันคือปลาแบบขนาดยาวมาเท่ากันแต่เวลาแล่ออกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ ปลาไหลเนี่ยเขาบอกว่าญี่ปุ่นเขาจะบอกว่ามันเหมือนรักแรกพบเพราะปลาไหลแต่ละตัวจะมีความแตกต่างกัน
ครับ
อย่าง บางคนสูงบางคนเตี้ยบางคนอ้วนบางคนผอม
ครับ
ก็ไม่เหมือนกันปลาไหลก็เหมือนกันบางตัวมันเยอะมาก
ครับ
บางตัวมันน้อย
อืมฮึ
บางตัวย่างแล้วหด
ครับ
บางตัวย่างแล้วไม่หด
อืม
ฉะนั้นคนย่างปลาไหลจึงต้องฝึกกันตลอดชีวิต
อ๋อ
เพื่อดูว่าปลาตัวนั้นลักษณะเนื้อเป็นยังไงต้องย่างแบบไหน
โอ้เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้
ใช่ ใช่ต้องฝึก
มันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ที่เราได้กินกัน
ใช่ สะดวกแบบนี้ไม่ใช่ของผิดแต่มันสะดวกกับยุคสมัย
จะให้เทียบผมยกตัวอย่างเลยอะเหมือนตัวเนี้ยคือหมูปิ้งนมสดอะ
อ่า
ส่วนเนี้ยคืออาจจะเป็นหมูปิ้งแบบอะที่ต้องมานั่ง handcraft เสียบไม้ทีละอันย่างทีละอันทาซอสทีละอัน
อะไรอย่างนั้น ใช่
ทีนี้บอกราคาหน่อยได้ไหมพี่ว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาไหลแกะซองนะครับตัวนี้อยู่ที่200ปลายๆส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ400
อืม
ตัวนี้500ปลาย
แต่ตัวเนี้ยผมไม่เคยเห็นหน้าตามันแปลกๆดีเขาเรียกว่าอะไรพี่
ๆอันนี้เขาเรียกว่าชิรายากิ
ครับ
เป็นปลาไหลอูนางิแบบย่างขาว
ครับ
ย่างขาวก็คือย่างให้มันสุกนะครับแต่ยังไม่จุ่มซอส
อืม
อันนี้ก็สะดวกกับร้านอาหารญี่ปุ่นที่จะทำปลาไหลเป็นซอสของตัวเอง
อันนี้จีนหมดเลย
ใช่
อันนี้
ตัวนี้เป็นฟาร์มจากญี่ปุ่น
ตัวนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าทั้งตัวนี้1,650
1,650
ครับ
อืมทีเนี้ยเคยมากินร้านพี่มันมีปลาไหลที่มันราคาสูงกว่านี้มันอยู่ที่ตัวละ3,000มันเป็นยังไงมันต่างจากพวกนี้ยังไง
ครับ ใช่ ใช่ เป็นปลาไหลธรรมชาติที่จับจากแหล่งน้ำที่ญี่ปุ่นพวกนั้นจะแพงอัพขึ้นไปอีก
ครับ อืม อืมอืม
นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
อ้าวมีของจริงให้ดูด้วยเฮ้ยมันยังัไม่ตาย
นี่คร บ อันนี้นะครับ
มันเป็นปลาไหลแบบมาแบบเป็นๆเลยอะพี่
ใช่
อ่า
ถ้าตัวนี้ก็จะเรียกว่า Anguilla japonica
จับได้ไหมพี่
นะครับจับได้ครับ มันจะลื่นๆหน่อย
เอ้ยลื่นลื่นมากรู้เลยว่าทำไมมันถึงแล่ยากพี่โอเคเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ออฟจะทำการย่างปลาไหลพวกนี้นะครับด้วยวิธีการเดียวกันแล้วเดี๋ยวเรามาชิมเทียบกันนะครับว่ามันจะต่างกันขนาดไหน
ใช่ ครับ
โอเค ตอนนี้ทางพี่ออฟก็ได้ทำการย่างมาให้แล้วนะครับก็จะมีทั้งหมดทำไมมีแค่4ตัวพี่มันต้องมี5ตัวไม่ใช่เหรอ
ครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาเป็นเซตเลย ตัวนั้นเป็นแกรนเทนเนนที่เราคุยกันใช่
แกรนด์เทนเนน ปลาไหลย่างธรรมชาติ แล้วทำไมถึงเอามาตอนนี้ไม่ได้อะพี่
มันใช้เวลาย่างนานกว่าปลาไหลปกติมันใช้เวลาย่าง50นาที
50 นาที เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขอเปิดด้วยตัว 300 ก่อนนะฮะว่ากินแล้วรู้สึกยังไงเนาะ
โอเค
อันนี้ก็คือเป็นการย่างด้วยถ่านนะฮะ ก็ปลาไหลอะพี่คือมันก็มีความซอสเทริยากิเนาะ แล้วก็เนื้อนุ่มๆ
อืม อืม
โอเคอยู่ก็
ก้างอะ
ก้างตอนนี้ไม่เจอ
ไม่เจอ
ถัดไปจะเป็นตัวนี้นะครับ ปลาไหล 400 บาท
อืม
ถ้าสังเกตดูเนี่ย ตัวใยกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยครับ มันจะหนากว่าตัวแรกนะฮะ ที่เป็นตัว 300 โอเค ขออนุญาตนะพี่ ก้างแม่งเยอะมาก แล้วเอาจริงๆก็รสชาติเหมือนกันนะ
อืม
คือผมแยกความต่างของรสชาติ2ตัวนี้ไม่ออก รู้แค่ว่าตัวเนี้ยเนื้อมันเยอะกว่า แต่ก้างนี่คือแบบทิ่ม
โอเค
<laughs> ถัดไป ตัวนี้คือตัวย่างขาวตัว 500 บาทเนาะ
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าตัวเนี้ยจะเอามาขายมันคงไม่ได้ขายราคาแบบ 600-700 หรอกว่ามันต้องขายตัวนึงเป็นพัน เพราะว่ามันต้องมีการ process ออกมาย่าง
อืม
ไม่แย่นะพี่ ตัวซอสมันหอม
อืม
ซอสมันไม่เหมือนของตัวนี้แหละ แต่ว่าหนังมันไม่กรอบเลย ก็ยังมีเศษก้างกวนใจอยู่
ไขมันเป็นไงครับ
ไขมันไม่มีครับ น้อยโอเค
ไม่มี
สุดท้ายครับ ของที่ร้านก็คือตัว 1,600 บาท ของเราเรื่อง
<laughs>
อย่างแรกเลย หนังมันกรอบ
อืม
อย่างที่สองเลย เนื้อมันหวาน
อืม
หวานที่ไม่ใช่หวานซอสอะ หวานที่หวานจากปลา
เนื้อปลา
เอาง่ายๆ เหมือนเราได้ความอร่อยจาก2อย่างนะครับเนื้อที่มันมีความแน่นเฟิร์ม
อืม อืม
หวาน
อืมอืม
แล้วก็หนังที่มันกรอบ
อืม
แต่ในทางกลับกันเนี่ย ตัวซอสที่อยู่ด้านนอกเนี่ย มันก็มีความ caramelize มันไม่มีก้างหรอพี่
มีไหม
ไม่เจอเลย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพวกพี่ แล่เอง
อ๋อ
การที่เราเข้า process นะครับอุตสาหกรรมมันก็เน้นเรื่องความไว
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความละเอียดในการจัดการอะไรพวกนี้มันก็แล่มือก็ละเอียดกว่าอยู่แล้ว
งั้นอีกคำหนึ่งแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะกับ
ครับ
Grand Tennen 3,000 บาทที่ใช้เวลาย่าง 50 นาทีนะครับ
อืม
และนี่ก็คือแกรนด์เทนเนนปลาไหลตัวละ
ครับ
3,000 บวกบวก
ใช่ครับ
ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตชิมเลย
เอาเลยครับ
นะครับเพื่อให้ดูว่ามันต่างจากปลาไหลเกรดธรรมดายังไงต้องบอกว่าตัวเนี้ยเราเคยกินแล้วแหละนะฮะแต่ว่าจะมาในเวอร์ชันของวิดีโอให้ดู หนึ่งเลยกรอบ กลิ่นรสชาติ
กับตัวฟาร์ม1,600
คือตัวฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ว่า ด้อยกว่าตัวนี้นะ
อืม
คนละสไตล์
อืม
แต่ผมว่าสไตล์เนี่ยมัน unique
อืม
มันหากินที่ไหนไม่ได้โอเค วันนี้นะครับสรุปเลยปลาไหลนะครับจะราคา300หรือ 3,000 มันมีความอร่อยที่แตกต่างกันแต่แน่นอนว่า ผมมองว่ามันคืออาหารคนละชนิดกัน
อืม
300ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายมันคือเหมือนกับปลาต้มแล้วเอาไปย่างกับปลาที่ค่อยๆย่างอ่ะ
อืม
อย่างตัวนี้ก็ใช้ซอสที่เคี่ยวมาแล้ว10 ปีนะครับก็ร้าน Kensaku นะครับตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน4นะครับผมใกล้กับ BTS อารีนะครับก็ถ้าสนใจทักไปที่ inbox page ได้เลยนะครับมีพี่ออฟคอยดูแลร้านอยู่ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็หากถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด
ครับสวัสดีครับ
subscribe channel นะครับ Tomorrow Diet นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ก็ได้นะครับพรุ่งนี้ค่อยลดใบกันครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ